สวัสดีค่ะ พบกับ Siratarot Pick a Card ในหัวข้อ ทำไมฉันถึงยังโสด แล้วจะโสดไปอีกนานแค่ไหนนะคะ โดยการทำหัวข้อนี้เป็นการทำเพื่อความบันเทิงปลอบประโลมใจ ไม่ได้เป็นการซ้ำเติมคนโสดทั้งหลายนะคะ สามารถดูได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายนะคะ โดยพี่จะทำตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด 3 กอง เป็นดอกไม้ 3 ชนิดด้วยกันนะคะ เลือกได้แล้วเราไปดูคำทำนายกองที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 นะคะ เป็นดอก Amaryllis คือดอกว่านสี่ทิศนะคะใบ2ใบแรกที่พี่จะเปิดเนี่ยเป็นสถานการณ์ของ คนที่เลือกกองที่ 1 นะคะใบแรกเป็น Eight of Swords ก็คือ8มา8ดาบขอโทษค่ะ8ดาบ ใบที่ 2 เป็น Page of Cups ตัวสองใบนี้อาจจะบอกถึงตัวตนของคุณว่าคนที่เลือกกองนี้เหมือน ไม่สนใจปิดหูปิดตาเรื่องความรักคือ อาจเป็นไปได้ว่าอยู่ในช่วงที่ ไม่สนใจเรื่องความรักหรือปิดกั้นเรื่องความรัก เวลามีคนมาจีบนะคะ Page of Cups เนี่ยก็คือคนที่แสดงทีท่าว่าจะชอบเราหรือเข้ามาป้อเราอะไรตรงนี้แล้วเรามีความรู้สึกว่า มันทำให้เรารู้สึกกังวล รู้สึกไม่สบายใจ แล้วทำตัวไม่ถูกอะไรทำนองนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาดูอีก2ใบว่าทัศนคติของคุณที่มีต่อความรักเป็นอย่างไร ใบแรกเนี่ยโทษทีค่ะใบที่3จะเป็น2ถ้วย เป็นสัญลักษณ์ของหงส์คู่ พี่มองว่าคุณมีทัศนคติความรักค่อนข้างจะเป็นไอเดียลนิดนึงคือคู่ของคุณจะต้องเป็นคู่ที่ใช่เป็นคุณมองว่าการมีความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญ คนที่จะมาเป็นคู่ของคุณต้องเป็นคนที่ใช่เท่านั้นนะคะ แล้วต้องการความรักที่นิรันดร์ ความรักที่เพียบพร้อม แล้วก็สเปคของคุณเป็น Queen of Wands เนี่ยก็มองว่า ต้องสวยหล่อเก่งครบเครื่องเป็น working woman เก่งทั้งงานบ้านงานเรือนและงานข้างนอกอะไรทำนองนี้และเป็นมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวมีความรับผิดชอบสูง ไม่ง้องแง้ง เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเย้ายวนใจ ก็คือมาแบบเป็นแบบ perfectionist อะไรประมาณนี้เลยนะคะ ส่วน ปัญหาของคุณที่ อุปสรรคปัญหาที่ทำให้เรายังโสดนะคะ ใบแรกเป็น Five of Cups 5 ถ้วย ใบที่ 2 เป็น King of Swords พี่มองว่า คนกลุ่มนี้ อาจจะเลือกเยอะที่มีเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่ พอไม่รู้สึกไม่ใช่แล้วคุณก็ไม่สนใจ นะคะ คุณก็ไม่สนใจ คุณคิดเยอะ พินิจพิเคราะห์เยอะ ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ตรรกะเยอะในการเลือกคู่ ไม่อยากกัดก้อนเกลือกินไม่ดีไม่พร้อมฉันก็จะไม่เอาอะไรทำนองนี้สำหรับคนที่แบบปิดกั้นความรักนะคะ แต่พี่มีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งว่า บางคนอาจจะมีอดีตที่ผ่านมาคือหมายความว่าคุณเคยมีแฟนแล้วคุณ ผิดหวัง หรือเคยเลิกลากันมาแล้วแล้วคนเก่ายังตามหลอกหลอนอยู่ในอดีตหมายความว่าคุณยึดติดกับมันยัง stuck ก็คือติดอยู่กับความคิดในอดีต มันยัง move on ไม่ได้พี่ความรู้สึกว่าคุณยัง move on ไม่ได้นะแต่ว่า กรณีเนี้ยเขาบอกว่าคุณควรจะเอาชนะความกลัวที่อยู่ในจิตใจ นะคะแล้วก็เพื่อจะเริ่มต้นใหม่ให้ปล่อยวางก่อนสิ่งที่คุณอุปสรรคที่ทำให้คุณไม่สามารถ มีคนใหม่เข้ามาในใจได้คือการไม่ปล่อยวางความคิดในอดีต ลืมไม่ลงนะคะ ใช้เหตุผลในการเลือกคู่เยอะเหลือเกิน พี่จะเปิดไพ่ Oracle อีก2ใบนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะใบแรกของ Oracle เป็น Ascension into Light การขึ้นสู่แสงสว่าง ใบที่2 Forever in my light ก็คือแสงของฉันจะอยู่กับคุณตลอดกาลสังเกตว่า2ใบนี้ keyword ก็คือแสงสว่างเหมือนเราเดินทางชีวิตของเราเนี่ยเราผ่านการเดินทางขึ้นไปสู่จุดหมายความรักก็เหมือนกันระหว่างทางที่เราเดินทางไปเนี่ยเราต้องเจอปัญหาอุปสรรคมากมายบางครั้งเราเลือกสิ่งที่ผิดพลาดแต่ไม่เป็นไรเขาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนสรรพสิ่งในโลกนี้นะคะล้วนมีเหตุในการเกิดของมันทุกสิ่งทุกอย่างมันส่งผลกระทบต่อกันความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในอดีตขอให้เป็นบทเรียนและให้คุณก้าวต่อไปสู่แสงสว่างนั้นอย่างปลอดภัยนะคะไม่ต้องกังวลพี่มีความรู้สึกว่า shadow side ของคุณที่คุณกลัวมันจะเป็นความกลัวที่อยู่ในจิตใจของคุณทำให้คุณไม่กล้าที่จะ move on ไม่กล้าที่จะคิดตัดสินใจเลือก สิ่งที่คู่ควรกับคุณในครั้งต่อไปนะคะ คราวนี้เราจะมาดูว่าแล้วเมื่อไหร่ ฉันจะเจอคนที่ใช่สักทีนะคะพี่จะขอเปิดเป็นระยะเวลานะคะซึ่งอันนี้เป็นการเปิดแบบสนุกๆนะอย่าถือเอาเป็นจริงเป็นจังนะคะ ใบแรกเป็น judgment judgment คือ divine timing บอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่บอกว่า ถึงเวลาฟ้าจะประทานมาให้คุณเองเพราะฉะนั้น อย่าเศร้าใจไปยังไงคุณก็มีแน่นอนเพียงแต่ว่ารอจังหวะโอกาสที่เหมาะสมที่เขาจะมาหาเรานะคะ ต่อไปไปที่2เป็น King of Wands เป็นราชาถือไม้คุณจะได้คู่ที่ เห็นไหมคะ สมน้ำสมเนื้อคุณ สเปคของคุณล็อกไว้ยังไงเขาจะมาในที่สุดนะคะเป็นคู่ที่ คุณ อยากได้เป็นคู่ที่คุณ ใฝ่ฝันไม่ต้องกังวลสำหรับสาวโสดกองที่1นะคะพี่ขออวยพรให้คุณโชคดีแล้วเจอกับคนที่ใช่ในอนาคตนะคะสวัสดีค่ะ สำหรับคนโสดที่เลือกกองที่2นะคะจะเป็นดอกคอร์คัสคือดอกบัวดินฝรั่งนะคะ ไพ่2ใบที่พี่จะเปิด2ใบแรกนี้จะเป็น บ่งบอกถึงตัวตนของคุณกับสถานการณ์ของคุณเกี่ยวกับความรักนะคะใบแรกเป็น Ten of Cups 10 ถ้วยใบที่2เป็น The Fool พี่มองว่าคนกลุ่มนี้ เป็นพวกที่มีแนวโน้มต้องการความเพียบพร้อมในชีวิต ต้องการที่จะสร้างฐานะให้เป็นปึกแผ่นก่อนถึงจะไปสร้างสัมพันธ์กับใครแบบจริงๆจังๆแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนรักสนุกรักอิสระด้วยตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะผูกมัดกับใคร อาจจะมีบ้างที่ไปหยอกล้อพูดจาหวานเสน่ห์อะไรทำนองเนี้ยเพื่อให้มีความตื่นเต้นบ้างในชีวิตแต่ถ้าไม่พร้อมจริงๆคุณก็จะไม่ลงหลักปักฐานกับใครนะคะ คราวนี้เรามาดู สองใบที่เป็นทัศนคติเกี่ยวกับความรักของคุณ ใบแรกจะเป็น Knight of Pentacles เป็นอัศวินถือเหรียญ ส่วนใบที่2เป็น Queen of Wands ได้เหมือนคนกลุ่มแรกเลยนะคะสเปคของผู้หญิงหรือผู้ชายที่คุณ อยากได้มาเป็นคู่ครองค่อนข้างจะ perfect มาก อัศวินเหรียญเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณนะคะ เป็นพวกที่ จะพร้อมผูกมัดกับคนที่มีเป้าหมายชีวิตและความปรารถนาด้านความรักแบบเดียวกับเราเท่านั้น เมื่อ คบแล้วเนี่ยคุณก็จะซื่อสัตย์ Queen of Wands เนี่ยราชินีไม้เท้าเนี่ยคนที่จะมาเป็นคู่ของคุณเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบสูง เก่งทั้งงานบ้านงานเรือน เก่งทั้งงานนอกบ้านดูแลเอาใจใส่ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเป็นคนมีเสน่ห์ดึงดูด ค่อนข้างจะเป็นคนที่เพียบพร้อมเลยนะคะคราวนี้เรามาดูปัญหาและอุปสรรคใบที่1เป็น Four Pentacles 4เหรียญ ความมั่นคงทางด้านการเงิน ใบที่2เป็น Ten of Pentacles นี่ก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองเหมือนกันความสุขความสำเร็จในครอบครัว พี่จะมองว่าคนกลุ่มนี้ปัญหาอุปสรรคคือการที่เราพยายามจะสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บหอมรอมริบหรือให้ฐานะมั่นคงก่อนมีบ้านก่อน มีทรัพย์สินที่พร้อมแล้วถึงจะคิดมีคู่จริงๆจังๆถึงเวลาคุณพร้อมแล้วเนี่ยก็ให้คู่ของคุณหิ้วกระเป๋าเข้ามาใบเดียวพร้อมอยู่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้คุณยังเป็น ชาวโสดอยู่นะคะพี่จะเปิด Oracle อีก2ใบซึ่งเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะคะ Golden Light ใบนี้ แสงสีทองของชีวิต อันที่2 New Earth โลกใบใหม่ พี่จะมองว่า Golden Light เนี่ยก็คือ ความสมบูรณ์แบบที่เราจะพยายามไปให้ถึง ก็คงจะเป็นเรื่องเดียวกับการที่คุณพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยเพียบพร้อมก่อน แล้วถึงจะมีความรัก ในกรณีนี้ก็จะหมายถึงคุณมีเป้าหมายอย่างไร คุณโฟกัสกับสิ่งนั้นแล้วเดินไปแล้วคุณจะได้ผล แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จนะคะ A New Earth ก็คือเหมือนกับการ transformation การก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในวันข้างหน้า คุณจะได้เจอสิ่งดีๆ คู่ดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณแน่นอนค่ะ คราวนี้เราจะมาดูว่าแล้วเมื่อไหร่คุณจะได้เจอนะคะ คนที่ใช่ คนที่คุณรอ อันนี้พี่จะเปิดเป็นจำนวนระยะเวลานะคะ อันนี้อย่าถือเป็นเรื่องซีเรียสนะคะ อันนี้พี่เปิดขำๆเพื่อความสนุกนะคะ 1ไม้ ปกติแล้วไม้จะแทนจำนวนวันในบางตำรานะคะ ซึ่งภายใน1วันเจอมันอาจจะ เป็นไปไม่ได้ คราวนี้พี่จะตีความเป็นลักษณะ เป็นธาตุละการปกติอะ1ไม้ ไม้เนี่ยเป็นธาตุไฟ ไฟตามตำราตะวันตกเนี่ยเขาจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ แต่ถ้าเป็นประเทศไทยธาตุไฟพี่จะ มองว่าอาจจะไปอยู่ช่วงราศีเมษ ราศีเมษสิงห์ธนูก็คือช่วงประมาณเดือนมีนาคมจนถึงเดือนสิงหาคมประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ที่คุณอาจจะได้พบนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนเช่นไร Chariot Chariot เนี่ยเป็นพลังงานความเป็นแม่ มีความเป็น คนที่แบบดูแลเอาใจใส่ปกป้องดูแลเราสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็น comfort zone ของคุณ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้แก่พวกราศีกรกฎพิจิกมีนนะคะ พี่ก็ขอให้ชาวโสดกองที่2ได้เจอคนคนนี้เร็วๆนะคะ ขออวยพรให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับชาวโสดที่เลือกกองที่3เป็นดอกไอริสนะคะ 2ใบแรกที่พี่จะเปิดเป็นเกี่ยวกับตัวตนกับสถานการณ์ความรักที่คุณเผชิญอยู่ณปัจจุบันนะคะ ใบแรกเป็น King of Wands ใบที่2เป็น Judgment ดูเหมือนว่าชาวโสดกองนี้นะคะ จะมีความโดดเด่นในตัวเอง มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ King of Wands ราชาถือไม้ และ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เป็นกลุ่มคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงาน เป็นพวกบ้างาน หวงแหนชีวิตความเป็นโสด และไม่มีเวลาตามหาความรักอะไรทำนองนี้นะคะ ส่วน Judgment เนี่ยก็บ่งบอกถึงนิสัยว่าคุณมีความมั่นใจสูง มีความ มีวิจารณญาณในการตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆได้ดี หรืออีกในหนึ่งบางคนนะคะ King of Wands อาจจะหมายถึงคนโสดบางคนไปหลงรักคนมีเจ้าของแล้ว แล้วอยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่างว่าจะอยู่ในความรู้สึกนั้นต่อหรือไม่นะคะ อีก2ใบพี่จะเปิดทัศนคติเกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ ใบแรกจะเป็น Lunar Eclipse จันทคราส ใบที่2เป็น Seven of Wands คนกลุ่มนี้นะคะ เหมือนคุณเวลามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ส่งผลร้ายกับคุณนะคะ ทำให้คุณรู้สึกเสียใจหรือไม่สมหวังเนี่ย คุณจะจบมันตัดใจจากมันเพื่อที่จะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หากคุณเจอสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดใจ คุณจะเกิดอาการ protection ตัวเอง Seven of Wands นี่เหมือนเป็นการตั้งกำแพงตั้งการ์ดขึ้นมา ให้เพื่อปกป้องตัวคุณเองให้พ้นจากความรู้สึกที่แย่ๆนะคะ ต่อไปพี่จะเปิดปัญหาอุปสรรคด้านความรักคุณนะคะ The Lovers ใบที่2เป็น Page of Pentacles ดูเหมือนว่าคุณจะต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกอะไรบางอย่าง ต้องเลือกระหว่างความรัก หรือไม่ก็เรื่องหน้าที่การงาน เพราะ Page of Pentacles เนี่ยหมายถึงคุณมัวยุ่งอยู่กับการหาเงินหาทอง การทำมาหากิน จนไม่มีเวลาหาความรักเหมือนตัวนี้นะคะ King of Wands เน้นไปที่การงานมากกว่าความรัก เมื่อคุณเจอความรักแล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องเลือกว่าคุณจะให้ความสำคัญกับสิ่งไหนก่อนนะคะอีก2ใบพี่จะเปิด Oracle นะคะ เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเกี่ยวกับความรักนะคะ ใบแรกเป็น Protection การปกป้องดูแล ใบที่2เป็น Forever in my life แสงสว่างของฉันจะอยู่กับคุณตลอดไป 2ใบนี้สื่อให้รู้ว่าไม่ว่าคุณจะดำเนินชีวิตอย่างไร เจอความยากลำบากแค่ไหน คุณจะได้รับการปกป้องดูแลนะคะ คุณจะอยู่ลอยตัวเหนือปัญหาต่างๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ ต่อไปจะเป็นระยะเวลาเมื่อไหร่ที่คุณจะพบกับคนที่ใช่นะคะ พี่จะเปิดเป็นหน่วยของเวลานะคะ อันนี้เล่นกันสนุกๆนะคะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังนะคะ ใบแรกเป็น Seven of Swords 7 ดาบ ดาบนี่ตามตำราจะแทนจำนวนสัปดาห์นะคะ ถ้า 7 ดาบก็อาจจะเป็น 7 สัปดาห์ที่คุณจะเจอหรือนะคะ หรือดาบแทนธาตุลม ธาตุลมเนี่ยก็จะแทนฤดูใบไม้ร่วง แต่ประเทศไทยไม่มีฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมคะ ก็จะเป็นช่วงเดือน มิถุนาตุลากุมภาคุณอาจจะได้เจอนะคะ แล้วคนนั้นก็จะเป็น Queen of Pentacles ก็หมายถึงผู้ที่มีฐานะ หมายถึงคนที่ประสบความสำเร็จด้านการเงิน คนที่เก่งในเรื่องการดูแลเอาใจใส่ คนรอบข้างนะคะ เป็นคนใจเย็น มีความเข้าอกเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ขอให้คนโสดกองที่ 3 เจอคนที่ใช่ในเร็ววันนะคะ สวัสดีค่ะ